อืม อืม อย่าไปนอนนะนะหันนะมันนั่นนะ พี่มาผูกพี่เป้ตัวพี่
ตัวเดียวมัน
โอ้ย
มาพี่
กูปวด <laughs>
เอามา
ใจมันให้
เอามาเปตัวพี่มันจังอยู่นี่นี่นี่แสดงนี่
พี่ตัวนี้เธอคือแคนนะจ๊ะพี่
มันบ่ได้ เจ้านายไม่ฮักนี่
ไม่
โอ้ย
สะคอน สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้สบายดีดอกกูหัน
หอยมึงได้เลย
ดูจากสภาพกูแล้ว
นี่นะนี่
หอยกูบ่
เข้ามา โยนใส่มือ โอ้
มึงก็จับส้นมันกว่า พี่เออจับอยู่ส้นอยู่ลุ่มเออแบบนั้นเออ
แล้วซบเขานะฮะแล้วเจ๊ซบเขาบ่อนก็ดึงหูดจ้าลงมา
นี่บ่
หูดลงมา
นอนสะคอนนางลงมึงนะ
แล้วแต่
อืม สภาพ
เอาหัวมาพี่บ่
จะทางใดก็ได้ทางใดก็ได้มันโอนไป
ทางในก็ได้มันก็พอดีตัวนั้นห้องมันเข่งเลย
อืม
เอานอนเหยียดแข้งดู
เอาขึ้นอีกเจ๊ขึ้นเอาขึ้น เออ
อย่าเอาขึ้นสูงหลายเฮ้ย
เออลงมาอีกนะเออพอ ตรงตะปูทางละ
อ๋อ
โอเคบ่
อืม เรานอนเหยียด แขนนั่นผัดโคตรอยู่เหยียดแขนก็ไม่ได้
มันคดมันก็ลอยนะว่า ต้นห้องมึงน่ะพอดีเลยบ่เอ้ย
เออพอดีแล้ว หาเขากูไวกว่ามันได้ ยาวิตามินเข้าไปมึงอย่าผูกแน่นเลยได้จนน่ะปวดขี้ขึ้นมา สิมา <laughs>
ทุ่มแก้มือเดียวอยู่อะ
กูเห็นกับขี้เจ็บท้องนี่ <coughs> พอต้องไปเร่งมันดอก
พอดีบ่เฮ้ย
กินแต่ซาปอกครึ่งจะปอก
ปวดบ่ห้องมึงน่ะปวดบ่
ปวดถ่ายกูตีงบ่ได้แล้วนี่
ห้องมึงน่ะอยู่สูงกว่าห้องสะคอนห้องสะคอนน่ะลงต่ำแล้วมันบ่ปวดเข้าใจแหละคันสูงแล้วมันสิปวดคันเอาขึ้นมานี่นะมันปวดคันยับลงมาน่ะมันบ่ปวด
ลงต่ำได้ได
ลงต่ำพี่นั่นคันสูงขึ้นมาน่ะมันืสิปวด
อ ม มันสัมพอ
เข้าใจแล้ว นี่ห้องมึงน่ะมันสูงเห็นบ่ พี่จนฮอดพี่ห้องสะคอนน่ะมันอยู่หลุมพี่
แล้วจังหวะกูปวดอะไรนั่นนะ
มันน่ะบ่ปวดปานใด ติดสายทุกคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิมือหาอาบน้ำก่อนเด้อได้สิออกมาใหม่
เออเอามาป้อนข้าวป้อนน้ำกูแหน่ <laughs>
อยู่ลุ่มอยู่ลุ่มนะสา
อยู่ลุ่มนะสามศพ นอนเลือดระดาดอยู่
จากมึงก็หาเนี่ยมาเสิร์ฟเขาแหน่
น้องสละ
ถ่ายคลิปออกมา เผื่อมันสิเบิร์ด
เมียหมิ่นกูเฮ็ดสิตามมาหุงแล้วลงไปเสือเขา
เขาว่าหาชั่วโมง6 ชั่วโมง
โอ้ยไปสิไปกินได้นี่มึงก็ได้เนาะ
จะบอกนะหาสมมะม่วงให้กิน กินแล้วสิวิ่ง
สมม่วงสอ
อย่าเอาสมมากินได้เดี๋ยวภาษีขี้
นี่แหละพี่น้องคำว่าสายไม่ว่าง
ดิฉันติดสายอยู่ค่ะ
ติดสายอยู่สายไม่ว่าง บอกให้แทงข้างขวาแทงแบบนี่จะนี่เจ็บเจ็บตัวนี้ตัวนี้เจ็บ เขาแทงแล้วเขาถอดมา พอเปลี่ยนข้างขวาบัดนี้แทงข้างซ้าย
ยังเจ็บอยู่ข้างนั้นนะ
เจ็บอะไรมันเจ็บตัวพี่ของมันแทงเด้หน้าเลือดมันยังอันนี้อะซึม แทงข้างมัน
ของมึงติง แค่ละว่าขางนี่บ่อันนั้นอีกนะ
แท้จริง แท้จริงแล้วจงแทงข้างซ้าย
เอาว่างลงแขนนะ เจ็บลิ้นเจ็บคอเด้
ปวดหัว
น้ำสีเหลืองนะเพราะว่าใส่ยาลงไป พี่น้องเอ้ย
หลายคนอาจสิว่าเป็นอีหยัง คือใส่น้ำเกลือ
เมื่อยเพลีย
เกิดจากร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยล้า ปวดหัว แท้จริงแล้วเป็นมาหลายมื้อแล้วก่อนงานวันเกิดเจ้พอหลาย ที่ปวดหัวปวดตาแต่มื้อบุญพู้นน่ะ
กูเห็นมึงอัน จมเมื่อยมานี
เสียง เป็นหวัด่ ว่าอยาก รู้สึกคือสิเป็นไข้เป็นไข้ เวลาเมื่อยมาจนบ่อยากเฮ็ดหยัง
กลับเมื่อแล้วก็นอน ขนาดบ่อยากใส่
ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่น้ำเกลือ แต่เลือดน่ะดำดำจนมันออกสีอันนั้น จนบ่เป็นสีแดงดำ
ไผมาสปีแฮนไผบ่ มึงอยู่บ้านปางจังมือเลย ฮะ เออที่อยู่พุ่นเลย บักเขียนหน่อยแม่ติงติ นานานาพันให้ลุงนานา บาทนะ
ไม่ใช่
หนนะแม่งมีเจาะอยู่
ไม่ใช่
นั่นเลย
นี่
บอ
ให้ส้นตีน
ไม่ใช่
พี่
แน่
ต้องสนพี่
ไม่ใช่
นี่
บาดน้อยๆนะ
พันไว้ผูกไว้บ่แม่นเศษ ผูกผา ดูพยาบาลพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาหยังสิไปปากซองติ
ไปปักทองน้ำเจ้า
อ้าวข้อยว่าสิลักไป
โอ้ย ผูกไม่ลูกมันทำบ่ถูกซ้ำนะแม่งมีเจาะ
ไม่ใช่
เจ้าสิไปอิหยังไปซื้อหยังปากซอง
ไปซื้อของ
ซื้อ
จักหน่อยลุงสิเร่งให้มันเบิดให้มันไวๆ
ไม่ใช่เงินนะ
โอ้ยมันฮอดบ่ตรงนี้ซ้ำแมงหมี่เจาะลุงบ่แล้วนั่นนอนก็จมบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คือจังว่ามันมีอยู่
แมงหมี่ควงได้จังว่ามัก
อันนั้น
แผลวะ
พระติดแผลนั่น มันคงยาก
เอาในโหลดนะอันนี้นะ
เอาหลุดจ้ะ
อืมเออโอ้ยจะมันเก่งเด้ขอบคุณค่ะ ใส่น้ำอยู่บ่ได้อยากน้ำนะลูกเจ้าสิกินอยู่นี่น้ำนี่เอาไปลุงผมเด็กเด็กเสิร์ฟน้ำเฮาพี่น้องบอกลุงกินหน่อยแม่ขอยบ่ได้เอามาให้เจ้าซื่อๆได้
โอ้ไม่ยากมาให้เจ้าสิได้เอาเงิน
เอา
นั่น <laughs> กูว่าแล้ว
เขาซื้ออารมณ์ให้เจ้าจะบอกมา
<laughs>
เจ๊จ้ะ
เขากินเบิร์ดแล้วเด้
กูว่าแล้วบ่ได้เอามาให้ซื่อๆก็ขอเงินมีแนวแลกเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปบอกช่องอยากซื้อมาเนาะ
พูดไปยืนข้างๆลุงกินหน่อยครับผม <coughs> ถามลุงกินหน่อยดูถามลุงกินหน่อยดู
ไม่มาเหรอ
เอาถามว่าเป็นหยัง
ไปน้องนกกินอ่ะ
หึ
บนในขางนี้เขาก็เอาเข็มแทงจะเลือดออก
เอ๊ะ
แทงสองขาแทงแล้วถอดมาแทงขางนี้เด้
อืม
เห็นแต่หอยแดง
อืม
นี่ค่ะ
ๆนี่เห็นแต่หอยแดงๆไหม
เบิ่งติเบิ่งใกล้ๆติ
มีหอยแดง
ยิ้มดู
เขามาแทงขางนี้อีก
ม่วนอยู่นอนอยู่บ้านปางนะฮะติดหมู่แหละ
จะนอนห้องแอร์บ่
บ่
เอาคือว่าเปิด
เปิดแอร์นอนบ่
ที่นอนที่นอนใหญ่เพราะที่รถใหม่มาคือห้องประแทก
นอนห้องแอร์บ่ได้ดอกมันแพง
สีเดียวกัน
ที่เดียวกัน
โอ้เอาสีคือมันที่ยังบ่ประแทกนะบ่
ไม่มังอ้วนหรอก
3,300 900เหรียญ
33,000
ฮะ 33,900 เหรียญ
ลุงสิไปเด้ไปเด้
ยังยังยังสโลมเบิดพู้นแหละ
มันเตี้ยมันขับอยู่บ้านเฮาบ่ได้
ปวดเด้ตีงบ่ได้เลยมันปวดแมงหมี่ก็เตรียมเจาะอยู่
สีสูงโพดปวดติ
สาครมึงเป็นไงบ้างฮะมึงเป็นยังไงเขามึงคือยังหลายวะฮะก็กูเสียบตามหลังมึงคือยังเหลือหน่อยๆนึงเมื่อไหร่มันจะเบิด เร่งให้มันเบิดไวๆ โลดนะเฮ้ย
เออนะของเฮาแข็งแฮง
มันสิเที่ยงแล้วเด้อ
ของเฮาแข็งแห้งอยู่เนาะ
เขาบ่มีสำลีบ่มึง
เอามันไปป้าหายติ
จังว่า
อยู่ลุ่มมันป้าหายได้
มึงลงไปแล้วให้เขาเอาสำลีมาให้กูเด้อ
มันยังลาย <coughs> ยังเติบอยู่
บอกกูสิเร่งอีกให้มันเบิดไวๆ โอเคพี่น้อง อยากนอน อยากนอนเดี๋ยวนี้เสือบเสือบ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม เดี๋ยวถอดแล้วนี่ก็สิไปหา สิเข้าเมืองต่อ ไปหาซื้ออะไรมากินดีกว่า กูไม่ไหวนะ ให้กูกินแต่หน่อไม้นี่ นั่นแหละถึงกูถึงเป็นวิน
มีสารอาหาร ว่านี่ก็แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ผัดหน่อไม้
<laughs> ขาดสารอาหาร โอ้ย ตื่นเช้ามามื้อนี้นะยังกินหน่อไม้อยู่
แกงหน่อไม้อันแต่เมื่อวานกับซุปหน่อไม้
โอ้ นั่นแหละสาเหตุที่กูเป็นวิน <laughs> โอ๊ย โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ จะสิได้มีเหือมีแฮง แต่อีแม่อยู่นะเลาบอกให้ซักคุปี คันบ่ได้เข้าสะโลมก็ได้ซักยาเอา ฉีดยาวิตามินเอาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนมากนะสิฉีดวิตามิน หากบางทีน่ะมันสิเป็นบางปีดอก บางปีเราก็สิเป็นไข้ เป็นไข้แล้วก็เข้าสะโลมเลย เนาะ แต่ว่าตัวยานะมันฉีดเข้าไปแล้วจั่งว่าน้ำจะเป็นสีเหลืองนะ ฉีดเข้าไปแล้ว ช้ามากเลยของมึงอะ ใส่ก่อน เพิ่มนะ เพิ่มความเร็ว